จ๊ะเอ๋ สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูนันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 3 เดือนสิงหาคมนะคะ พุทธศักราช 2564 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อวานนะคะ เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องของการบวกเลขจำนวนที่ไม่เกิน 1,000 นะคะ พอที่จะทำกันได้ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูนันก็มีการบวกเลขเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะ เป็นหลัก 3 หลักแล้วนะคะ เมื่อวานเราเรียนอยู่ที่ 2 หลักนะคะ ก็คือหลักหน่วยแล้วก็หลัก 10 นะคะ วันนี้เราเรียน 3 หลักหน่วย 10 ร้อยนะคะครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้นะคะ หลังจากที่ดูการบ้านงานแต่ละคนส่งมานะคะ ครูดีใจมากเลยนะคะ ที่นักเรียนทุกคนให้ความร่วมมือนะคะ ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปติดตามดูแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยค่ะ จ๊ะเอ๋นะคะ ยังไงเราก็อย่าลืมตัวช่วยของเรานะคะลูก ก้อนหินจำนวน 10 ก้อนนะคะ จะเป็นตัวช่วยในการบวกเลขของเราในวันนี้นะคะครูนันจะวางมันไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมกันนะคะ การบวกที่ผลบวกไม่เกิน 1,000 แบบไม่มีตัวทดนะคะโจทย์บอกว่าจงหาผลบวกนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นทำข้อ 1 ด้วยกันเลยค่ะเอานักเรียนคะเหมือนเมื่อวานนะคะ เวลาตั้งหลักเลขนะคะ ครูนันก็บอกว่าให้ตั้งให้ตรงหลักนะคะ ถึงมันจะมีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องตั้งให้ตรงหลักเลขนะคะ เราถึงจะทำการลบหรือบวกได้นะคะนักเรียนดูค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีกี่หลักก็อย่าลืมนะคะ นับก่อนค่ะ นับก่อนทำนะคะ หน่วย 10 ร้อย เห็นไหมคะ ข้อ 1 คือ 100 เป็นตัวตั้งแล้วก็ 284 เป็นตัวบวกนะคะ แล้วก็อย่าลืมอีกเช่นกันค่ะ การบวกนะคะ เราจะต้องเริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยขึ้นไปจนถึงหลักที่มากกว่านะคะในข้อ 1 นี้นะคะ0บวก4เป็นเท่าไหร่คะ0มีค่าไหมคะ เอาอะไรไว้ในใจ เอา0ไว้ในใจก็ไม่ได้นะคะ0บวก4ครูบอกว่าครูเคยบอกว่า0ไม่มีค่านะคะ0บวก4คิดได้เลยว่ามันก็ได้4นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ถ้าเห็นวิธีบวกแล้วบวกกับเลข0เนี่ยนะคะ0บวก8ได้ 8มาถึงอันนี้ล่ะ1บวก2ได้เท่าไหร่เอา1ไว้ในใจค่ะ1แล้วนับก้อนหินไปอีก2ก้อนนะคะ1แล้วก็2 3คำตอบคือ3ข้อนี้คิดได้เหมือนครูนันไหมคะ โอเคค่ะเด็กๆเก่งมากเรามาข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ2ค่ะ222เป็นตัวตั้งนะคะบวกกับ555เป็นตัวบวกนะคะเหมือนเดิมค่ะเราบวกเริ่มตั้งแต่หลักหน่วย เป็นต้นไปนะคะเอาอะไรไว้ในใจคะ เอาจำนวนมากไว้ในใจนะคะหรือใครถนัดที่จะเอา2ไว้ในใจก็ได้แต่เราจะต้องนับมือหรือว่านับก้อนหินเยอะหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะครูจึงเน้นให้เอาจำนวนมากไว้ในใจนะคะเพราะฉะนั้นเราอะไรไว้ในใจคะเอา5ไว้ในใจแล้วนับไปอีก2นะคะ5ไว้ในใจค่ะ5แล้วก็6 7คำตอบหลักหน่วยคือ7นะคะ นักเรียนดูสิคะตัวเลขมันเหมือนกันไหมลูก2บวก5เหมือนทีนี้เรามาดูที่หลักร้อยค่ะ2บวก5เหมือนเดิมเลยค่ะเอา5ไว้ในใจแล้วนับไปอีก2 5แล้วก็6 7ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะตอบ777ค่ะ มาถึงข้อ3กันดีกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้นักเรียนลองทำไหมคะลองคิดไปพร้อมๆคุณครูนะคะว่าจะคิดได้เหมือนกันหรือเปล่านะคะ เริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยนะคะ434เป็นตัวตั้งบวกด้วย334เป็นตัวบวกนะคะ เหมือนเดิมค่ะหลักหน่วยบวกหลักหน่วย4บวก4เอาอะไรไว้ในใจคะเอา4ไว้ในใจนับก้อนหินมาอีก4ก้อนนะคะ4แล้วก็5 6 7 8คำตอบหลักหน่วยคือ8ค่ะเอาก้อนหินไปรวมกันไว้อีกทีนะคะ หลัก10 3บวก3เอา3ไว้ในใจ3แล้วนับไปอีกเท่าไหร่คะ3ไว้ในใจแล้วนับไปอีก3 3แล้วก็4 5 6ค่ะ สำหรับนักเรียนบางคนอาจจะงงนะคะถ้าสมมติว่าเรางงนะคะลูกทำไมเอาก้อนหินมารวมกันเป็นกองๆแบบนี้บางทีหนูงงค่ะคุณครูเอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราเอาสีไว้ในใจเราแยกก้อนหินออกมาเลย3ก้อน3ก้อนคือจำนวนไหนคะคือจำนวนนี้ค่ะเราจะได้ไม่งงนะคะเอา4ไว้ในใจแล้วก็มานับก้อนหิน3ก้อนนี้นะคะ4ไว้ในใจแล้วก็5 6 7คำตอบของหลักร้อยคือ7นะคะข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ768ได้เหมือนคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ ข้อ 4 ค่ะ 517 บวกกับ 132 เอาเหมือนเดิมค่ะลูก หลักหน่วยบวกก่อนนะคะ ก็เลยค่ะลูก 7 บวก 2 เอาอะไรไว้ในใจคะ เอา 7 ไว้ในใจแล้วก็เอาก้อนหินมาใกล้ๆข้อนี้2นะคะ2ก้อน 7 แล้วก็นับไป 8 9 หลักหน่วยตอบ 9มาบวกตัวหลักที่2ก็คือหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 นะคะ เราเอาอะไรไว้ในใจ เอา 1 ไว้ในใจก็ได้ แล้วก็ไปนับก้อนหินมา3ก้อนนะคะ 1 ไว้ในใจแล้วก็2ทีนี้เรามาดูที่การบวกหลักที่2นะคะ คือหลัก 10 นะคะ หลัก 10 คือจำนวนอะไรคะ1บวก3เอา 1 ไว้ในใจแล้วหยิบก้อนหินมา3ลูกนะคะ 1 แล้ว 2 3 4 หลัก 10 คำตอบคือ 4 นะคะต่อไปค่ะ เรามาบวกที่หลักร้อยนะคะ หลักที่3นะคะ หลักที่3 5 บวก 1 เอาอะไรไว้ในใจคะ เอาจำนวนเยอะไว้ในใจ เอา 5 ไว้ในใจนะคะ แล้วก็ก้อนหินมา1ก้อนนะคะ 5 แล้วก็ 6 เพราะฉะนั้นข้อ 4 ตอบ 649 เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบเหมือนครูนันไหมคะ นักเรียนคะ ครูทำให้ดูมา 4 ข้อ เอาตัวอย่างอีกสัก1ข้อแล้วกันเนาะนะคะ ข้อ 6 กับข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ครูจะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะตั้งใจดูดีๆนะคะลูก เหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่าลืมนะคะ เราเริ่มบวกตั้งแต่ หลักหน่วย แล้วก็หลัก 10 แล้วก็หลัก ร้อยนะคะ ให้บวกมาตามลำดับแบบนี้นะคะ การบวกก็คือเอาจำนวนที่มากไว้ในใจนะคะ ไว้ในใจเราเลยรูปหัวใจก็ได้ ไว้ในใจเราเลยนะคะ ข้อนี้ก็จะเอา7ไว้ในใจแล้วนับมาอีก1ใช่ไหมคะ7ไว้ในใจข้อนี้อ่านว่ายังไง เดี๋ยวครูพาอ่านก่อน467เป็นตัวตั้ง บวกด้วย0มีค่าไหมคะ ไม่มี บวกด้วย11ค่ะนะอย่าลืมอย่าลืมนะคะ ไม่ใช่บวกด้วย0 11นะคะ ไม่ได้ ทีนี้เอา7ไว้ในใจนับก้อนหินมา1ก้อน7แล้วก็8 หลักสิบล่ะคะ เอาอะไรไว้ในใจ เอาอะไรไว้ในใจ เอา 6 ไว้ในใจ 6 แล้วก็นับก้อนหินมา 1 ก้อน 6 แล้วก็ 7 7 นะคะ หลักร้อยล่ะคะ หลักร้อย 4 บวก 0 ได้ไหมคะ บวกได้ แต่ว่ามันมีค่าเท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ชักมันลงมาเลยค่ะ 4 นะคะ ข้อนี้ตอบ 478 นักเรียนทำได้ไหมคะ ครูนันจะให้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ก็คือข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 แล้วก็ข้อ 10 สู้ๆนะคะ เดี๋ยวครูจะถ่ายแบบฝึกหัดลงในคลิปให้ค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ